สวัสดีค่ะโฟนโฟนพาชมต้นไม้ค่ะ ต้นนี้นะคะ มีลูกใหญ่มากเลยค่ะ เป็นลูกกลมๆนะคะ แต่ก็ยังไม่ทราบชื่อนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ ลูกของเขาจะดกมากเลยค่ะ ไม่น่าจะรับประทานได้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ พาชมทางด้านนี้นะคะ ก็ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ กิ่งก้านสาขามากมายเลยค่ะ ดูสวยงามแล้วก็ให้ความร่มรื่นได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวชมลูกใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ลูกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่ทราบชื่อต้นนะคะ ใบก็เยอะพอประมาณค่ะ สามารถที่จะให้ร่มเงาได้นะคะ ใต้ต้นนะคะ ลักษณะต้นนะคะ ลูกก็จะดกๆค่ะ เมื่อถึงเวลาลูกก็จะร่วงลงมาเองเลยนะคะ ไม่ต้องสอยนะคะ เหมือนแก่เต็มที่แล้วก็ลูกจะร่วงลงมาสู่ใต้ต้นนะคะ ดกค่ะ นี่ทางด้านนี้นะคะ เป็นร้อยๆลูกอะค่ะ ก็เรามาทำความรู้จักต้นไม้ไทยกันนะคะ ที่ปลูกไว้ตามสถานที่ต่างๆค่ะ ให้ทั้งความร่มรื่นแล้วก็ ต้นไม้สวยงามนะคะในแต่ละชนิดนะคะ รูปทรงผลของเขานะคะสี ของผล รูปทรงต้นนะคะที่มีความแตกต่างกันในต้นไม้ทุกๆชนิดนะคะ มีความสวยงามอย่าง บอก อย่างมากเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้โฟนขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ